อุ้ยระวังกระเด็น
หรอยจังฮู้
กะเพราปูหมูกรอบกรอบ ผัดกะเพราปูหมูหมูกรอบกรอบคือมันมีเรื่องอยู่ว่าผมกำลังจะไป เล่นสโนว์บอร์ดกับเพื่อนๆที่ญี่ปุ่นนะครับ แต่ที่ญี่ปุ่นมันก็จะไม่มีอาหารไทยอร่อยๆกิน และอาหารไทยที่ผมชอบที่สุดเลยเนี่ยคือ กะเพราปูหมูกรอบไข่ดาวไม่สุก สิ่งที่สำคัญมากในการทำผัดกะเพรา ก็คือน้ำต้มกระดูกไก่ เราจะไปซื้อหมูกรอบที่อร่อยมากแต่ว่าคนขายดุมาก เพราะฉะนั้นผมจะเข้าไปคนเดียวนะครับรออยู่ข้างนอก
Get over here!
คอยเดี๋ยวเขามาให้ ไข่ดาวไม่สุก ต่ำๆนะครับจะได้ไม่กระเด็น อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันครับไข่ดาวเหมือนจะทอดง่ายนะเป็นอาหารที่เหมือนจะทอดง่าย มันดูแล้วก็จอกอะ แต่จริงๆมันก็มีเทคนิคของมันเหมือนกัน กระทะควรจะเป็นกระทะที่โค้ง แล้วเราก็จะได้ไข่ที่โค้งสวย ก็คือใส่ลงไปแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรปล่อยให้มันเหลืองรอบๆแล้วก็ยกขึ้นมา
หรอยจังฮู้
ส่วนผสมนะครับของผัดกะเพรา ก็จะมี หมูกรอบ ปู มีอะไรใส่ให้หมดเขาบอกผัดกะเพรา น้ำมันหอย น้ำปลาน้ำตาล นิดนึง ปลากะเพรา น้ำสต๊อก เป็นไงครับ ร้อยหนึ่ง ปูมาใส่ หมูกรอบมาใส่
หรอยจังฮู้
Really?